MG marvel R รุ่นแรกออกมาแล้วครับ เนื่องจากตัว marvel R ได้เปิดตัวมาสักพักแล้ว และนี่คือคลิปรถแรกของ marvel R ที่มาส่งถึงยุโรปเลยครับ เราจะเห็นว่าได้มีการบรรทุกผ่านเรือสินค้าขนาดใหญ่มายังท่าเรือของยุโรปครับ แต่อย่าเพิ่งดีใจไปนะครับ ยุโรปยังเป็นรถพวงมาลัยซ้ายอยู่ ซึ่งยังไม่ใกล้เคียงบ้านเราเลย ถ้าบ้านเราจะมาขายนะครับ ตามหลักการแล้ว จะต้องรอพวงมาลัยที่เป็นพวงมาลัยขวาก่อน ซึ่งก็น่าจะรอให้ตัว marvel R ขายที่อินโดก่อนนะครับ พอขายที่อินโดแล้ว เราถึงจะมีโอกาสนำพวงมาลัยขวาเข้ามาขายในประเทศไทยแล้วครับ เอาละอย่างน้อยก็ส่งออกไปที่ยุโรปให้เราได้ชมกันก่อนครับ ถ้าใครอยากดูคลิปเกี่ยวกับ marvel R เต็มๆนะครับ สามารถกดดูที่มุมขวาด้านบนได้เลย ผมทำคลิปไว้แล้วครับ เราจะเห็นว่ารถได้ออกมาจากเรือขนาดใหญ่เลยครับ มีทั้งสีดำและสีขาว ตัวรถนั้นสวยงามมากๆ และรถมีขนาดใหญ่โตมากๆเลยครับ ผมอยากให้มาไทยเร็วๆจังเลยนะครับคันนี้ และที่ลานจอดรถเราจะเห็นว่ามีรถเยอะมากๆที่จอดอยู่ ดีไซน์เขามันถูกใจจริงๆครับ เพื่อนๆชอบกันหรือเปล่า ผมนี่อย่างชอบเลยครับเจ้าตัวนี้ เรามาทายราคากันดีกว่าครับว่าถ้าได้มาไทยเจ้าตัว marvel R คันนี้จะราคาอยู่ที่เท่าไหร่ ผมคิดไว้ในใจแล้วความหรูหราของรถแล้วก็ระบบที่จัดเต็มมากๆ รวมถึงมีระยะทางต่อการชาร์จที่มากพอสมควร รถมีขนาดใหญ่ด้วย ผมว่าราคาคันนี้น่าจะอยู่ที่ 1.7 จนถึง 1.9 ล้านบาทครับ และเพื่อนๆล่ะ คิดว่าถ้ามาไทยราคาจะเป็นเท่าไหร่ครับ อาจจะถูกกว่าที่ผมคาดไว้ก็เป็นได้นะเนี่ย และคันนี้มีขายด้วยกัน 2 รุ่นย่อยครับ รุ่นแรกจะเป็นมอเตอร์ 2 ตัว ให้กำลังสูงถึง 180 แรงม้า แรงบิดก็คือ 410 นิวตันเมตรเลยครับ และอัตราเร่ง0ถึง100 ภายใน 7.9 วินาทีเท่านั้นเอง สามารถวิ่งได้ไกลสูงถึง 402 กิโลเมตร และรุ่นที่ 2 นะครับ จะเป็นขับเคลื่อน 4 ล้อเลยครับ จะมีมอเตอร์ถึง 3 ตัว และให้กำลังแรงม้าสูงถึง 284 แรงม้า แรงบิดสูงมหาศาลถึง 665 นิวตันเมตร และอัตราเร่ง0ถึง100นี่ภายใน 4.9 วินาที โอ้โห รถขนาดใหญ่ขนาดนี้ทำเวลาแค่ 4.9 วินาทีเองครับ และความเร็วสูงสุดนะครับเขาจำกัดไว้ที่ 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนระยะทางในตัว 3 มอเตอร์นี้ก็คือ 370 กิโลเมตรต่อการชาร์จ เพื่อนๆอยากได้รุ่นไหนกันครับ สำหรับผมเลือกรุ่นที่ 402 กิโลเมตรดีกว่า ไม่ต้องแรงมากแต่ขอระยะทางเยอะๆดีกว่าครับ เอาละครับ ขอย้ำอีกรอบนะครับ ถ้าใครสนใจคลิป marvel R นะครับ ก็สามารถกดดูต่อจากคลิปนี้ได้เลย เดี๋ยวผมจะเอาไว้ด้านท้ายคลิปให้ครับสำหรับวันนี้ขอมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับ marvel R เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ